กิจกรรม 5.4 การสั่นพ้องของเสียง
70แล้ว70แล้ว70แล้ว 70 5ใช่ไหม 70 70 70 5ใช่ไหม เท่าไหร่
ไม่นะ
ลุกด้วย
ไม่เลยค่ะ
ลุกด้วย
ไม่เลยค่ะ
60แล้ว70ใช่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ออกเลยอ่ะ
นี่ตะกี้เป็นแต่ว่าไอ้ตรงที่15เซนอ่ะมัน71 78 77 79ตรงไหนตรงไหน 14 23 23
ไม่ดัง
ไม่ดังดัง
ฟังออก
เมื่อเลื่อนท่อให้จมลงช้าๆ ซึ่งทำให้ความยาวลำอากาศในท่อลดลง เสียงที่ได้ยินเปลี่ยนแปลงอย่างไร คำตอบ เสียงที่จะสูงขึ้นเพราะความยาวลำอากาศในท่อที่สั้นลงทำให้คลื่นเสียงสั้นลง จึงจะเกิดเสียงที่มีความถี่สูงขึ้น เมื่อเปลี่ยนความถี่ของแหล่งกำเนิดเสียง ความยาวของลำอากาศในท่อขณะเกิดเสียงดังมากที่สุดเปลี่ยนแปลงอย่างไร ถ้าเพิ่มความถี่ของเสียง ความยาวของลำอากาศที่เสียงดังมากที่สุดจะสั้นลง แต่ถ้าลดความถี่ ความยาวลำอากาศจะยาวขึ้น เพราะความถี่เสียงมีผลต่อการหาความยาวคลื่นในท่อ
สรุป ท่อสั้นเสียงสูง และท่อยาวเสียงต่ำ ถ้าปรับความถี่ของเสียง ก็ต้องปรับความยาวของลำ